กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกพี่พาพังกับผมลูกพี่เมฆนะครับก่อนอื่นวันนี้คลิปของเราจะเป็นคลิปแนว ในส่วนของการแจ้งข่าวสารและการอัปเดตต่างๆเกี่ยวกับ EAFC Mobile นะครับ อันดับแรกเลยเรามาดูกันที่ตัวเกมก่อนตอนนี้ตัวเกมไม่มีอะไรคืบหน้าอัปเดตอะไรแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าค่อนข้าง confirm แล้วว่าในข่าวรอบที่แล้วที่ผมลงคลิปไปว่า ตัว Pioneer เนี่ยน่าจะเอาไปได้แค่ตัวเดียวถ้าคุณมีตัวซ้ำนะครับคุณก็ไม่สามารถเอาไปได้ทั้งหมดนะครับจะนับเป็นแค่1ตัวเพราะฉะนั้นค่อนข้าง confirm แล้ว 90% นะตอนนี้ว่าเรื่องที่เขาพูดมาเป็นเรื่องจริงแล้วก็ ถ้ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆในอนาคตเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยสำหรับคลิปนี้เพราะว่ามีอะไรมาแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบแล้วก็มีอะไรที่น่าตื่นเต้นแล้วก็เป็นที่ถกเถียงกันใน community ของตัว EA Sports FC ที่เป็นคอนโซลแล้วก็ PC เยอะเลยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับหนึ่งคือ นะครับวันก่อนผมเพิ่งไปถ่ายรายการมานะครับเพิ่งไปถ่ายรายการมาเป็นรายการเรียลลิตี้ นะครับเป็นรายการเรียลลิตี้ซึ่ง เป็น รายการที่รวมอินฟลูเอนเซอร์ประมาณ20กว่าคนนะครับมาร่วมกิจกรรมของ FC Mobile กันนะครับ แน่นอนท่านผู้ชมรอรับชมด้วยผมพี่โกยนะสันติแล้วก็น้องๆจากตัว ZMD ที่เป็นแชมป์เอเชียเนี่ยไปร่วมกิจกรรมด้วยนะครับมีคิวเทโอป้ามีพี่นิกกี้มีม้าม่วงมีโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับไปดูกันได้รายการไว้คลับนะครับจะ on air ที่ช่อง Buffet Channel วันที่26 กันยาอันนี้คือเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่2นะเรื่องที่2ที่จะไม่พูดก็ไม่ได้ก็คือ เร็วๆนี้ นะครับใครที่ว่าง ขอเรียนเชิญเลยครับในวันที่7และ8ตุลาคมในเดือนหน้านะครับ ก็จะมีงานเปิดตัว อีเวนท์ที่สุดยิ่งใหญ่ของ FC Mobile เลยก็มีผมเป็นพิธีกรในงานด้วยนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมมากมายอินฟลูเอนเซอร์มีของแจกเข้างานฟรีตลอดนะครับแค่คุณมีตัว EA Sports FC Mobile อยู่ในโทรศัพท์ของคุณคุณเข้าฟรีไปรับของรางวัลไปถ่ายรูปไปร่วมกิจกรรมกับอินฟูต่างๆไม่ว่าจะเป็นอินฟูแบบ สายเกมโดยเฉพาะหรือจะเป็นสายที่ พวกพี่นิกกี้อะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายนะครับไปดูกันได้ไปร่วมกันได้อันนี้ฝากด้วย2อย่างที่ประชาสัมพันธ์กันไปนะครับอ่ะมาดูในสิ่งที่ผมอยากจะพูดวันนี้ซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันมากๆนะครับ ว่าเฮ้ย เราจะ เล่นกันได้จริงๆใช่ไหมและจะไม่มีดราม่าใช่ไหมเพราะว่าเป็นที่ดราม่ากันก็คือเรื่องตัวผู้เล่น เป็นผู้หญิงใน EAFC ภาคหน้าซึ่งใน mobile ก็มีนะ
Women are coming to
ครับก็มีนะครับ มันมีหลากหลายเว็บไซต์ที่ทำมา เป็นการคาดการณ์นะครับเป็นการคาดการณ์ว่า ตัวผู้เล่น จะอยู่ใน OVR เท่าไหร่แล้วก็ มีบางอันที่หลุดออกมาแล้วจริงๆด้วยเหมือนกันว่า ค่าพลังในเทียบเท่ากับพวกเอ็มบัปเป้หรืออะไรแบบนี้เลยนี่คือคาดการณ์ที่ผมจะเอามาให้รับชมกันซึ่งผมเห็นมาแล้วมันน่าสนใจแล้วเอามาพูดคุยกันเดี๋ยวพอจบคลิปท่านผู้ชมดูปุ๊บ ลองพูดคุยกันหน่อยว่าท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องที่เราสามารถเอาตัวผู้ชายและตัวผู้หญิงลงใน เกมเดียวกันในทีมเดียวกันได้เลยแล้วก็ค่าพลังเขา เท่าๆกับตัวผู้ชายเลยนะครับอ่ะ ไปดูกันสักนิดหนึ่งอันดับแรกเดี๋ยวขออนุญาตดูที่ top นะ อ่ะมาดูนี่ก่อนครับ top 50 ถึง top 41 ที่เขาทำมานี่คือเว็บไซต์ Futbin นะครับทำ prediction หรือทำทำนายไว้ว่าจะออกมาประมาณนี้สำหรับการนักเตะที่เป็นตัวผู้หญิง นะครับอันดับที่ 50 เนี่ยอันดับที่ 50 ก็จะเป็น เลอาวิลเลียมสันจากอาร์เซนอล 84 OVR นะครับแล้ว 49 เป็นมาธาจาก Orlando Pride 84 OVR เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อันดับที่ 48 เป็นลีกมาเทน OVR 85 จาก PSG อันดับที่ 47 เป็นอันเดรนาเฟรนช์นะครับ จาก KC Current 85 OVR เช่นเดียวกันอันดับที่ 46 เปาลิน่าดูเด็กซ์ 85 OVR PSG อ่านออกเสียงผิดขออภัยนะครับเพราะบางตัวเนี่ย ไม่เคยได้ยินจริงๆพูดตรงๆนะครับ อันดับที่ 45 เคดิชาบูชานันนะครับ จากเชลซีตัวนี้ดังอยู่นะ 85 นะครับ อันดับที่ 44 ซาร่าดาบริส 85 จากลียงนะคาเลนเชเรนดานอันดับที่ 13 นะ 85 OVR จากซันดิเอโกเวฟแล้วก็อันดับ 42 ลาเชลเดลี่จากแอสตันวิลล่า OVR 85 นะครับ แล้วก็อันดับที่ 41 เมแกนราฟิโน หรือ เมแกนราฟินเนี่ยนะครับ 86 OVR จาก OL Range นี่คือ top 50 นะจาก 50 ไป 41 นะครับ 50 ไป 41 อันนี้คือในส่วนแรกนะครับในส่วนแรก ที่เขา มีการทำนายมาจริงๆผมคิดว่ามันไม่ต่างกันจากที่เขาทำนายแน่ๆครับ นี่คืออันดับ 40-31 ครับ ก็จะมีเคียร่าวาชจากบาร์เซโลนานะครับ86 OVR แฟรงค์เคอร์บี้ 86 OVR จากเชลซี เบกกี้เชเรนเบิร์นนะครับ 86 OVR จากพอร์ตแลนด์ทอนนะครับ 37 ครับเป็นเรียชูเลอร์นะครับ 86 OVR จากบาเยิร์นมิวนิก แล้วก็อันดับที่ 36 ครับ เป็นทางด้านของซากินะ คาชาโออ่านออกเสียงยากมากเปเอเชนะครับออกเสียงผมอ่านตามภาษาอังกฤษเนาะถ้าเขาเป็นคนชาติอื่นมันอาจจะออกเสียงที่ต่างกันนะครับอันดับที่ 35 จิลโรสครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ 86 OVR อันดับที่ 34 นี่คนนี้นะครับสเวนจาฮัทจากวอล์ฟบวก 86 OVR นะครับอันดับที่ 33 เซลมาบาชา จากรียง 86 OVR เช่นเดียวกันอันดับที่ 32 ลินซี่โฮรัน 86 OVR จากรียงแล้วก็อันดับที่ 31 ครับอามันดี้เฮนรี่ 86 OVR จาก Angel City อย่าว่าแต่ OVR เลยนะเอาแค่ชื่อทีมบางทีม นะยังไม่ค่อยรู้จักเลยนะครับ Angel City นี่ประเทศอะไรวะท่านผู้ชมใครรู้ก็บอกด้วยนะครับ คือเราไม่ได้ดูนะเราไม่ได้ดูนักเตะหญิงนะครับอันนี้คือ top 30 ถึง 21 นะครับอันดับที่ 30 ก็มา แมรี่เอียบ อ่านแมรี่อาร์ฟแมรี่เอียบนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะตัวนี้นะนี่ขนาดอยู่ทีมฉันแท้ๆฉันยังไม่รู้เลยว่าเขาคือใครนะครับ เป็นเขาเรียกว่า best goalkeeper ของในช่วงนี้เลยก็คือผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดเลยนะตอนนี้นะครับ <coughs> แล้วก็อันดับที่ 29 ครับอีวาเพเจอร์ 87 OVR จากวอล์ฟบวกครับอันดับที่ 28 วิเวียน เมริมา 87 จากอาร์เซนอลนะครับ ใน 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาการ์ดเนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณ 92 ตลอดเลยนะครับจาก FIFA 22 อะไรประมาณนี้ นะครับอันดับที่ 27 ครับ มอร์รี่สเวนสันจากชิคาโกเรสตาร์ 87 OVR นะครับอันดับที่ 26 ครับโรสซาเวเล่ 87 OVR จาก OL Range 25 มิลลี่ไบรท์ 87 OVR จากเชลซีครับแล้วอันดับที่ 24 เป็นเลน่ามากูล 87 OVR จากบาเยิร์นมิวนิก นะครับ อันดับที่ 23 แอชลีย์ ลอเรนซ์ 87 OVR จากเชลซี 22 เป็นเกรซเกโยโร 87 OVR จากเปเชนะครับแล้วก็อันดับที่ 21 คิมลิตเติ้ล 87 OVR จากอาร์เซนอล นี่คือ 30 คน มาแล้วผ่านไปผมจะบอกว่าไฮไลท์มันอยู่ที่ top 10 ครับ ไฮไลท์มันอยู่ที่ top 10 ท่านผู้ชมรอรับชมได้เลย นะครับ อ่ะ นี่ อันดับที่ 20 จนถึง 11 ครับ อันดับที่ 20 ครับอเล็กซานดราป๊อปจากวอลฟบวกนะครับ อันดับที่ 19 ฟิโดริน่ารอฟโฟนะครับ 87 OVR จากบาร์เซโลนา อันดับที่ 18 ครับโซเฟียสมิธ 87 OVR จากพอร์ตแลนทอนนะครับ ตัวนี้นี่เหมือนจะ เคยออกมาในกิจ World Cup มาแล้วนะครับ แล้วก็ เหมือนจะมีเหตุการณ์ที่ยิงจุดโทษพลาด นะครับ ประมาณนี้ประวัติก็ไม่ค่อยเยอะนะ ประวัติไม่ค่อยเยอะ อันดับที่ 17ครับเลน่าโอบิดอฟครับ 88 OVR จากวอลฟบวก อันดับ 16 ครับคริสเตียนเอลเลอร์ 88 OVR จากลียง อันดับที่ 15 เดบินยา 88 OVR จาก KC Current ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า น่าจะเป็นหนึ่งตัวที่จะ เป็นตัว OP สำหรับตัวผู้หญิงในภาค FC Mobile หรือ FC 24 เลยนะครับ นะฮะเขาคาดการณ์กันไว้นะครับ อันดับที่ 14 นะครับอาเทียนาบอนมาตี้ 88 OVR บาร์เซโลนาอันดับที่ 13 ครับ คาดิเดียทูไดอานี่จากลียง 88 OVR อันดับ 12 กูโรเลเทียน 88 OVR จากเชลซี อันดับ 11 ครับ ไอรีน ปาเรเดส 88 OVR จากบาร์เซโลนา เดี๋ยวเรามาดูtop 10 กัน นี่คือไฮไลท์ของ คิดว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ของตัวภาคนี้เลยก็ว่าได้เพราะว่าคะแนนเขาเทียบเท่ากับตัวผู้ชายแล้วบางตัวเผลอๆจะเก่งกว่าด้วยครับ นะครับ มาดูคนนี้ก่อนเลย อันดับ 10 ครับลอเรนซ์เฮม88 OVR จากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เขาบอกว่าลอเรนเฮมส์เนี่ยชนะ PFA Young Player ก็คือได้รางวัลนะครับ นักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำปี 4 ครั้งนะครับ ก็ไม่แปลกใจที่จะกลายมาเป็น star และเป็น top 10 นะตรงนี้ เหมือนจะทำไป 11 ประตูกับ 10 แอสซิสต์ในปี 2022 ถึง 23 นะครับ ก็สมควรที่จะอยู่top 10 นะครับ ประมาณนี้ อันดับ 9 ครับเบธมีด88 OVR อาร์เซนอลนะครับ อันดับ 8 มารีคาโตโต 89 OVR จาก PSG อันดับ 7 ลูซี่บรอนส์ 89 OVR จากบาร์เซโลนา อันดับ 6 ครับ เอดาเฮเกเบิร์ก 90 OVR จากลียง อันดับ 5 ครับเวนดี้เลนาร์ด 90 OVR จากลียงครับ อันดับ 4 แคโรลีนแฮนเซน 90 OVR เหมือนกันจาก บาร์เซโลนานะครับ อันดับ 3 อเล็กซ์มอร์แกน 90 OVR จากซานดิเอโกเวฟ อันดับ 2 แซมเคอร์ 91 OVR จากเชลซี ดูที่แซมเคอร์และดูที่อันดับ 1 นะครับ อเล็กเซียพูเทลัส อ่านผิดขออภัย ตัวนี้โคตรเก่งนะครับ คือ เป็นระดับบัลลังก์ดอร์นะครับบัลลังก์ดอร์ของฝั่งหญิงเลยนะจากบาร์เซโลนาซึ่งปีก่อนๆเนี่ยที่บาร์เซโลนาได้แชมป์ก็ตัวนี้แหละนะครับที่แบกกันมานะครับ บอกเลยตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่อยู่ top 1แบบ 100% เขาบอกนะทุกคนทุกสำนักที่ prediction กันมาบอกว่าตัวนี้น่าจะเป็นอันดับ 1 ของตัวผู้หญิงแล้วนะตอนนี้เพราะว่าก็ถ้าฝั่งเรามีพวก เมสซี่ฮาแลนด์ฝั่งหญิงเขาก็มีเนี่ยแหละคนคนนี้แหละอเล็กเซียเนี่ยแหละนะครับ นี่คือ top 50 การ์ด ฝั่ง player หญิง ลองพิมพ์คอมเมนต์กันมาดูว่า เฮ้ย ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง ถ้าสมมติว่า อย่างอเล็กเซียเมื่อสักครู่เนี้ยเล่นกองกลาง ถ้ายืนคู่กับกุลลิต แล้วความสามารถมันพอๆกับกุลลิตเลยเนี่ย เราโอเคไหม เพราะว่าตอนนี้มันเป็นดราม่ากันอยู่ใน community มากเลยว่า เฮ้ย มันเป็นแบบนี้ไม่ได้ เพราะจริงๆแล้วความสามารถมันห่างกัน แต่ว่าตัวเกมแล้วก็อะไรต่างๆนานาทำให้เราเนี่ยอยากให้นักเตะหญิงเทียบเท่ากับนักเตะชายแล้วไปพร้อมๆกันได้อย่างเงี้ย ทุกท่านคิดเห็นยังไงลองพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็นำมาพูดคุยกันได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย ข่าวสารอื่นๆ รับรองว่าเดี๋ยวจะนะครับ เอามาแจ้งให้แบบต่อเนื่องเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ